สวัสดีวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ วันนี้เบนแจ้งข่าวสารนะ โปรนี้เป็นโปรที่สุดคุ้มที่สุดแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในรอบนี้ลูกค้าจะได้รับแถมกระเป๋าเครื่องสำอาง อันนี้จะเป็นแบรนด์ของคลินิกนะคะ แล้วก็จะมีของแม็กนะคะ นี่ของคลินิก เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆกันทั้งนั้นอย่าพลาดโปรนี้นะคะ ก็คือปกติ Dr.JiLL Advanced Serum เนี่ยขนาด สามสิบมิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ที่เราซื้อกันเนี่ยปกติราคาเต็ม สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เวลาจัดโปรทั้งปี หนึ่ง ขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ รอบนี้ยังได้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่ลูกค้าเพียงซื้อ หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็จะส่งฟรีด้วยแถมกระเป๋าหนึ่งใบให้กับลูกค้าเป็นของสมนาคุณในรอบนี้นะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือ บี หนึ่ง นะคะ ลูกค้าที่มีปัญหานะคะริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำผิวไม่กระจ่างใส คุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ตั้งเช้าก่อนนอนเนอะแล้วก็โปรที่สองนะคะ ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum สองนะคะ ปกติแล้วเนี่ย ราคาเต็ม ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เวลาจัดโปรลดอ่ะ ก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ที่ลูกค้าซื้อกันใช่ไหมคะ สองขวด สองพันสี่ร้อย ในรอบนี้มันคุ้มคือราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจะส่งฟรี เป็นโปรที่ลดสูงที่สุดในรอบปีแล้วนะคะ ลูกค้าที่ใช้ใกล้หมดหรืออยากซื้อเก็บไว้เก็บไว้ได้เลย เพราะเดี๋ยวถัดไปก็จะราคาเป็น หนึ่งขวด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตามปกติแล้วนะคะ แนะนำนะคะว่า สอง ขวดก็คุ้ม หนึ่ง ขวดก็คุ้มนะ แล้วก็ได้รับกระเป๋าจะส่งฟรีในรอบนี้นะคะ แล้วก็รายการที่สาม Dr.JiLL Advanced Serum สูตรใหม่นะคะ หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็คู่กับกันแดดจิวซัน ปกติเซตเนี้ย สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ จัดโปรปกติลด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ รอบนี้ก็ลดเพิ่มไปอีกนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับลูกค้าได้ Dr.JiLL Advanced หนึ่ง แล้วก็ได้กันแดดหนึ่งนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกกันแดดได้ด้วยนะคะ กันแดดถ้าลูกค้ามีปัญหา ผิวแห้งนะคะ แล้วก็แพ้ง่ายก็ใช้เป็นกันแดดสีส้ม แต่ถ้าลูกค้าที่มีปัญหาผิวมัน แล้วก็เป็นสิวง่ายก็ใช้กันแดดสีฟ้าเลือกได้เป็นแนะนำว่าโปรนี้คุ้มนะคะ เพราะว่าเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทกันแดดขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ปลอดภัยผ่านอย.มีสคบนะคะ ใช้ของแท้อย่างสบายใจไม่ต้องไปกลัวเจอของปลอม แล้วก็ราคาดีมากนะคะ เพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าก็สามารถเลือกกันแดดได้ แนะนำโปรนี้นะคะ เพราะมันประหยัดเหมือนกัน ประหยัดลดเยอะด้วยอะสำหรับในกลุ่มลูกค้าที่มีปัญหาฝ้ากระลึกนะคะ รอยรอยดำรอยแดงฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็แนะนำให้ใช้เป็นคู่นี้ เพราะว่าจะส่งผลได้ดีเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ คือใช้ Dr.JiLL อะทาทั่วหน้าก่อน แล้วก็ทาตัวเมลาสมาแล้วก็ทาได้ตามกันแดดตามปกตินะคะ เซตนี้ปกติราคาเต็ม สี่พันแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็รอบก่อนจัดโปร หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ รอบนี้โปรพิเศษนะคะ บี สี่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ตัว Anti Melasma นะคะ ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ จริงๆใช้ได้ใช้ได้ยาวนานเพราะใช้เฉพาะจุด เราใช้ Dr.JiLL Advanced Serum ทาทั่วหน้า แล้วก็ใช้ตัวนี้ตามใช่ไหมคะ ก็จะส่งผล speed ได้ดีนะคะ บี สี่ โปรนี้นะคะ เซตที่ภูมิใจเสนอนะคะ จะเป็นเซตที่เบนจัดนะคะ เป็นเซตรวมเลยเท่ากับ Dr.JiLL Advanced หนึ่งนะคะ Anti Melasma หนึ่งแล้วก็บวกกันแดดหนึ่งนะคะ ปกติเนี่ย ราคาเต็มอ่ะเขาสูงกว่าอยู่แล้วละ สี่พัน กว่านะคะ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรนี้จะเป็นโปรครอบคลุมเลยนะคะ คุ้มมากแล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกกันแดดได้นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าล็อตใหม่ด้วยนะคะ สั่งเซตไหนก็แล้วแต่จะแถมกระเป๋าเครื่องสำอางให้ฟรีลูกค้าแล้วก็จัดส่งฟรีแต่สินค้าจำนวนจำกัดลูกค้าสามารถเลือกกันแดดได้นะคะ ก็แนะนำว่า บี ห้า เซตนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าได้ Dr.JiLL Advanced Serum หนึ่ง Anti Melasma Dr.JiLL Advanced หนึ่ง แล้วก็จิวซันกันแดดหนึ่งนะคะ คุ้ม เซตสองเดือนนะคะ เซตสองเดือนจะประกอบด้วย Dr.JiLL Advanced Serum สอง กันแดดหนึ่งนะคะ ตัว Anti Melasma หนึ่ง เซตนี้คือเซตสองเดือนนะคะ ปกติราคาเต็ม เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ รอบนี้จัดโปรลดเพิ่ม เพียงแค่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ บี เจ็ด นะคะ เท่ากับลูกค้าได้ Advanced Serum สอง กันแดดหนึ่ง แล้วก็ Anti Melasma หนึ่ง นะคะ เซตนี้ก็เป็นเซตที่คุ้มเหมือนกันที่ลูกค้าสั่งกันในช่วงนี้นะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการ Dr.JiLL Advanced นะคะ Anti Melasma ตัวทาเฉพาะจุดอย่างเดียวทาพวกฝ้ากระจุดดำเฉพาะจุดก็จัดโปร สาม หลอด ปกติ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จัดโปร สาม หลอด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บี แปด นะคะ ตัวนี้ใช้ใช้สามารถใช้เป็นเฉพาะจุดได้เลย ส่วนโปร Hirablue Dark Spot แล้วก็วีลูโคนะคะ ก็แถมกระเป๋าเครื่องสำอางให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ Hirablue Dark Spot หนึ่งบวกกันแดดหนึ่ง หกร้อยห้าสิบ Hirablue สอง กันแดดสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ วีลูโคสองแถมสอง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็สามแถมสาม เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ทุกโปรโมชั่นแถมกระเป๋าจะส่งฟรีนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ กระเป๋าของแถมนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ